สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้ฮะ เราก็จะได้ความฝันของเราแล้วฮะ คือน้องโรซาเลียนะฮะ <laughs> ดูดิทุกคน ดูเลด ดูมัน ดู ผมจะอ่านให้ฟัง รับประกันนะฮะ สุ่มอีกแค่100สุ่มอีกแค่ครั้งเดียวผมก็จะได้แล้วฮะ และผมรออะไรฮะ ผมรอไอ้พวก ผมรอไอ้บัตรนี่อยู่นะฮะ แหม แม่งเอ้ย ปนี้ว่าพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปโรงเรียนแล้วนะฮะ คือ นะ ขอลงคลิปนี้หน่อยก็แล้วกัน ก็ว่าจะทำช่วง Facebook เฮฮาอยู่นะฮะ แต่ว่ามันแบบ นะ อัดแล้วก็ใช้ไม่ได้นะ มันต้องเอามาให้กูสุ่มอีกเลยไอ้เหี้ยแม่ง สุดยอด สุดยอดแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย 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 ผู้เหี้ยเอ้ย อีกแค่สองอัน อีกแค่สองอัน ไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย ถ้าอย่างนั้น ใช้สูตรนี้เลย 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 ใช้สูตรนี้บอกเลยได้แน่นอน กูไม่สนนะ โอ้ อันนี้ซ่อนถังขยะ อ๋อ เดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะ อ๋อ โอเคนะฮะ พี่เจมส์นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะ จบภายในเฟส 2 นะฮะ ผมไม่สนนะฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะแม่งมันเหี้ยไง ฮะ โอเค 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 เฉินเจิ้น นี่สิถึงเขาเรียกว่าจุดเทพ นี่สิ่งที่เรียกว่าจุดเทพไอ้สัตว์ มา พวกมึงจะให้กูจบเฟส 2 ยังไงฮะ กูถามหน่อย เฮ้อ นี่ฮะ quest จบ phase 2นี่มันยากนะฮะ และผมก็คิดว่า มันน่าจะไม่มีพวกจบ phase 2เนาะ ใครเคยเล่นจนจบ phase 2เสร็จก็ บอกผมด้วยนะฮะ เอ็กซ์คาลิเบอร์เอารถตำรวจไปแดก วิววิวตูม เอา วางจนกูแหลกอะไอสัตว์ วางจนเครื่องกูแหลกอะกูบอกเลย วางจนเครื่องกูแหลกไอสัตว์ ไอ้เหี้ยวางจนเครื่องกูแหลกไอสัตว์ โอ้กูแหลกกูแหลกโอ้กูแหลก โอ้กูแหลกไอ้พวกหา ไอ้เหี้ยแม่งแหลกไอ้สัตว์ แหลกจัดเลยไอ้เหี้ยตัวเยอะเกิน แล้วก็พวกเหี้ย โอเคลืมบอกไปนะถ้าชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ อย่างน้อยแม่งก็ต้องอันนี้แล้ววะ อย่างน้อยก็ต้องเอา quest แล้ววะไอ้สัตว์ นี่มึงจะไม่ให้กูนี่เลยใช่ไหม ฮะ ตบหน้าแม่งไอ้เหี้ย มาสิวะใครสนวะ ไอ้สัตว์ น้อยขอสนับสนุนแหละ เขาจะไม่ PVP แน่นอนนะเพราะว่าแม่งต้องมีคนได้ ฮิวเดย์เอาเวแน่นอนและแม่งโคตรถึกผมจะไม่ลง PVP แน่นอน ถ้าถามว่าเหตุผลเหรอก็ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับไอ้เหี้ย เหตุผลเพราะว่าฮิวเดย์เอาเวกไอ้สัตว์ถึกเกิน โจมตี เพิ่ม ตาย เอ้ยไอ้ทับทิมเอ้ย ผมไม่รู้ว่าจะได้มาถ่ายคลิปอีกตอนไหนนะฮะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายนะฮะ ถึง จะไม่ค่อยมีคนดูฮะ แต่ก็ นะ ความฝันของตัวเองก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ นะ อย่ายอมแพ้ นะครับผม โอเค คลิปนี้9 นาทีละ โอเค จบ quest นี้ก็น่าจะได้มั้งนะ100 คอร์ส ถ้าไม่ได้นี่แม่งกูจะ จบคลิปนี้เลย ไอ้เหี้ย มานี่ไอ้ทับทิม ทับทิม ทับทิมมึง ทับทิม เอาตำรวจไปแดก เอาตำรวจไปแดก ทำลายฐาน เพิ่มการทำลายฐาน การทำลายฐาน ฉีดฉีด มันแล้วโคตรแรงตระกูลนี้ เพราะว่าในภาพนี้แม่งมันต้องเป็นโรซาเลียแน่นอนเลย เอาเฮียค้าง เอา เออ สวย สวยโลน สวยโลน โลน เฮ้ย มีใครรู้จักพระเจ้าบ้างไหมครับ <laughs> พระเจ้าซีดไง เหตุผล เพราะอะไร มาเอากล่อง แค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ย จบ ไม่สนเหี้ยอะไรทั้งนั้น ไม่สนเหี้ยอะไรทั้งนั้น จบเฟสสี่ ไร้สาระไอ้สัตว์ เฟสสองเหี้ยอะไร ไร้สาระไอ้สัตว์ การจบเฟสสองผมคิดว่า ความคิดผมนะ อย่าดราม่านะครับ ความคิดผมคือแบบ แม่ง ใครจบภายในเฟสสองได้วะ คือแบบ แม่งตารางโคตรใหญ่ แล้วก็แบบ ศัตรูแม่งอยู่อีก10 เมตรจาก อยู่อีกประมาณแบบ10ช่องจากเราอะไรประมาณเนี้ย ไอ้เหี้ย แม่งคือแบบ จบเฟสสองได้ไงวะ ในความคิดส่วนตัวผมนะ ใครจะพูดอะไรผมก็ความคิดส่วนตัวของผมนะ ก็อย่าดราม่าเลยฮะ ความคิดของผมล้วนๆนะฮะ ผมบอกแล้วฮะว่าอย่าดราม่านะฮะ ผมไม่สนับสนุนเรื่องการ ผมก็ยิ่งไม่อยากมีดราม่าอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่งช่องใหม่เนาะ แล้วก็อะไรอีกวะ ต้องขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยฮะเพราะว่าแบบนะมันติดเป็นไอ้ผู้ว่าสันดานก็แบบจะแรงก็ติดเป็นนิสัยแล้ว พูดว่าอย่างนั้นก็ใช่อยู่ติดเป็นนิสัยแล้ว โอเค สวยโลน สวยลอล เฮ้บอย ไปฮะ จังหวะนี้ฮะปาซากุระนะฮะปาดไปหนึ่งทีโดนนะฮะ แล้วก็ กระโดดมาไล่ล้ำนะฮะแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันจิ้มไปนะฮะจังหวะนี้ แหมแล้วก็ลงมาปุ๊บสร้างโฮโลแกรมปุ๊บโฮโลแกรมมาปุ๊บแล้วก็เอา วอลนัทมานะฮะไอ้เหี้ยนี่คือวอลนัทนะฮะ ปุ๊บกดฮัลโหล335แล้วเรียกวอลนัทออกมา นี่ฮะเพิ่ม damage นะฮะ แหมเอามานี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะเพิ่ม damage นะฮะ แหม ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็ คอมเมนต์ได้นะฮะว่า เพียงแค่คอมเมนต์ว่าสนับสนุนแค่นี้ผมก็แบบโอ้อุปกรณ์เสร็จแล้วนะฮะ โอเคนะฮะก็สวยโลนนะฮะ นี่จุดเทพ จุดเทพ จบ สัตว์
나무랄 데 없이 훌륭한 지휘
เฮแล้วไงกูไม่สน
현 장에서
เฮแล้วไงกูไม่สน กูไม่สนกูจะไม่เอาจบเฟส2ของพวกมึงหรอกไอ้พวกหน้าหี ได้ยัง ได้ยัง สุ่มนอกรอบไปโคตรเยอะเลยนะฮะนอนๆ เย้ เย้
이런 조합은 처음이군.
ได้สักทีไอ้สัตว์เอ้ย
뭐 나랑 위 원장을 못 부숴서 당분간 놀아주지.
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ นะ ไอหาเหวเอ้ยไอหาเหว
기다리고 있었어. 스펙터클한 신품을 출고하는 쾌감이란.
15 นาที เออ โมชิมิดาภาษาเกาหลี ไม่มีภาษาญี่ปุ่น เย็ดเคเย็นจริงๆ
오, 어떤 배덕하고 파멸적인 일이 진행될지 흥미진진한데?
ขอภาษาญี่ปุ่นเถอะกูขอร้อง อยากได้ภาษาญี่ปุ่น เออ หมดไปอย่างรวดเร็วนะฮะ เงินทอง
이런 째째함도 필멸자들의 운명이겠지.
건강의 필수품 갈릭 비타민 주사예요. 이런 인류를 전쟁에
น้องโรซาเลีย
시대 비극이죠.
น้องโรซาเลีย อะไรวะ
원한다면 진지하게 싸워줄.
โอเค โรซาเลีย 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 โรซาเลียอยู่ไหน โรซาเลีย อ๋อ นี่ไง
힘이 더
โง่เอง โง่เอง
이래서 반칙인데. 너희들에게 희망이 전혀 없잖아.
สวยโลน
군. 이래서 반칙인데. 너희들에게 희망이 전혀 없잖아. 힘이 더 늘었군. 이래서 반칙인데. 너희들에게 희망이 전혀 없잖아. 힘이 더 늘었군.
หืม
이래서 반칙인데.
แม่ว่าให้นอน5 ทุ่มเด้อ
너희들에게 희망이 전혀
4 ทุ่ม
เออ 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มแม่ว่า มื้ออื่นไปโรงเรียนไหน
เออ จะขออัพโรซาเลียก่อน
너희들에게 희망이 전혀 없잖아. 힘이 더 늘었군. 이래서 반칙인데.
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วฮะ ขอขอบคุณฮะ เลทตู้นี้มันช่างดีจริงๆ